ท่านนายกคะคุยเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีกับคุณอนุทินค่ะ
ยังไม่ได้คุยค่ะคุยแต่เรื่องเนื้องานค่ะ ก็เนื้องานนโยบายต่างๆที่ เรามีการจะขับเคลื่อนนะคะก็ยังมีการติดขัดบางจุดซึ่งก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าตรงไหนอยากให้มีการขยับมากยิ่งขึ้น
การวางงานยาวแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ามทหนึ่งนี่อยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ไม่ได้มา วางงานยาวยังไงนะอะไรนะคะ
การวางนายกวางงานให้มทคุณอนุทินทำงานยาวเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าจะอยู่มทหนึ่งยาวหรือเปล่าครับ
ก็แล้วแต่จะมองนะคะในการพิจารณาเพราะว่าจริงๆแล้วทุกกระทรวงเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนใครก็ต้องทำงานต่ออยู่ดีนะคะ
ท่านนายกครับ
มันมีเงื่อนไขจริงๆไหมคะท่านนายกเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีว่าจะต้องใครจะไม่อยู่ยาวในเก้าอี้เดิม
ท่านนายกครับจาก
อะไรนะโทษทีไม่ได้ยินคำถามมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไข ตอนที่คุยกันนะคะมันมีเงื่อนไขไหมคะว่าจะไม่อยู่ คนใดคนหนึ่งจะอยู่ยาวหรือไม่อยู่ยาว
เงื่อนไขตอนร่วมรัฐบาลเหรอคะอ๋อไม่ได้มีนะคะไม่ได้มีเงื่อนไขก็คุยกันเรื่องของกระทรวงเฉย
เอาตรงๆเลยตอนนี้มันมีข่าวมาออกมาว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพร้อมที่จะออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วถ้าเกิดมีการปรับครม.แล้วไม่ได้กระทรวงมหาดไทยตรงนี้ค่ะ
ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงอยากได้
ค่ะ
ทางพรรคภูมิใจไทยมีการสื่อสารกับตัวท่านนายกไหมคะในเรื่องนี้
ไม่มีนะคะเมื่อวานก็ไม่เห็นพูดแบบนี้เลยไม่ได้ยินแบบนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ